สวัสดีครับวันนี้เอิร์ธเลี้ยงแมลงครับวันนี้ผมจะมารีวิวแมงจีนูนครับผมเพิ่งเก็บมาจากบ้านปู่ครับบ้านยโสธรครับ มา ผมเก็บมาหมดครับ ผมเก็บมาเยอะ นะผมก็จะคนดี ครับผมได้ดูอาหารมันครับ เป็นกล้วยครับ มันกินครับเมื่อวานนี้มันกินครับ ผมเจอตัวหนึ่งแล้ว ผมเจอตัวนึงแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวพ่อต้องถอยออกเออ
อันนี้เป็นแมงจีนูนเลย มันกินใบไม้ กินกล้วยก็ได้ดู อันนี้ มันแมงจีนูนที่คนหายากครับ มันมีทุกที่ครับแมงจีนูนในป่า ส่วนในกรุงเทพไม่มีครับ เพราะว่ามันชอบอยู่ตามมันชอบอยู่กินใบไม้ครับ
มันกินอะไรเป็นอาหารนะลูก
น่ากินใบมะขามกับต้นสำฉา พูดเลย
อ่ะพูดเลยลูก
อันนี้น่าจะเป็นแมงจีนูนที่กินต้นสำฉาครับผมเพิ่งไปเก็บมา ผมมาเปิดไฟล่อแมลงครับ ไฟผมก็ไปเก็บที่บ้านปู่ครับตัวนี้เป็นตัวสีเดี๋ยวผมลองให้กินกล้วยครับ จีนูนมันจะกินตอนกลางวันมองไม่เห็นหรอกมันกินตอนกลางคืนครับ
อืม วันนี้หนูเอาอะไรให้มันกินนะลูก
เอากล้วยครับ ว่าผมกล้วยผมไม่เก็บมาจากบ้านปู่เหมือนกันครับ
อืม
แต่ลุงผมให้มาครับ มันชอบบินครับตัวนี้มันบินนะ
อืม
แต่สีมันสวยด้วยครับ ร้อยมันกินตอนคืนนะมันไม่กินตอนนี้ แมงจีนูนตัวนี้มันกินต้นน้ำชาเหมือนกันครับ ไอตัวสีทองก็มีครับตัวสีทองผมเก็บมาด้วยครับผมจะให้ดู
อืม
เนี่ยครับเป็นตัวนี้นะ สองตัว เก็บมาได้ครับ ตัวนี้มันตัวใหญ่อยู่แต่มันตายแล้วตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นแมงค่อมทองไม่ใช่จีนูนครับ แมงค่อมทอง
แมงค่อมทอง แมงค่อมทองกินอะไรเป็นอาหาร
มันน่าจะกินกล้วย มันน่าจะกินต้นน้ำชาเหมือนกันครับ
อืม
หรือว่าไม่กินมะม่วงก็ได้กินต้นมะม่วงก็ได้
อืม
แต่ผมต้องไปหาใบมะม่วงมันกินครับ
อืม
มันก็ตัวสีเขียวแบบนี้ มีหลายสี มันมีสีดำด้วย สีดำปนเขียว สีดำผมเอามาด้วยครับมันตายแล้ว ตัวนี้เลยตัวนี้มันชอบมันเกาะอยู่กิ่งไม้นี่ มันเกาะอยู่กิ่งไม้
อืม
มันน่ะเป็นแมงค่อมทองครับ
อืม
มันกำลังจะเกาะมันชอบเกาะไม่ได้ปีกแข็งปกติมันชอบเกาะ ไอ้ตัวนี้มันหัวซุปกล้วยเลย หัวซุปกล้วย
อืม
หัวซุปกล้วยเพราะว่ามันกินครับ กิน ผมว่ามันกินเพราะว่ามันหิวครับ
อืม
หัวซุป ตัวนี้มันกำลังดูตัวข้างล่างก็ ดูตัวข้างล่าง มันน่าจะกินสาม ผักใบไม้ออกครับเพราะว่ามันกินกล้วยครับ
อืม โอ้เห็นชัดเลยทีนี้ อืม
ดูดีฝั่งนี้ มันกำลังกินกล้วยด้วยกัน
อืม
มันกำลังกินกล้วยอย่างฟินเลย ตัวนี้มันฟินฟินฟิน นี่มันกินอย่างฟินเลยครับ
อืม
ตัวข้างล่าง จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กดติดตาม ด้วยนะครับ